ดูดอกนี้นะคะ เห็ดกอใหญ่ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lifestyle by Tong Sao Sakon นะคะ พาพี่น้องเข้าป่าอีกแล้วค่ะ ดูว่าเฮาจะได้กันบ่มื้อนี้นะคะ นี่จ้า พาพี่น้องลุยเห็ดอีกแล้วค่ะ ลุยเก็บเห็ด ลุยเก็บเห็ดอีกแล้วค่ะ โอ้ย ฝนก็บ่ตกค่ะพี่น้อง แห้งคักแห้งแน่ โอ้ย สตอกโฮมแหม ตกมาก็หน่อยเดียวเองค่ะ ฝนตกบ่หลาย โอ้ย ฝนก็ได้ พี่น้อง ฝนก็บ่ตกปานใด ตกมาก็บ่แฮงนะคะ เมื่อคืนนี่ มืดมาฟ้าฮ้องซื่อๆ พี่น้องเอ้ย ดอกจั่งซี้นะเก็บยากค่ะ ดอกเขาขาดง่าย ขาดง่าย เราต้องค่อยๆ เก็บ สาวสกลสิบ่ได้ตัดขาให้เบิ่ง กำลังมานี่ค่ะ กำลังออก สิบ่ได้ตัดขาเด้อค่ะ เพราะว่ามาป่าไกลทาง บ่ได้เอากระเป๋ามานำ ขากล้องบ่ได้เอามานำ โอ้ย บ่เอาค่ะ บ่งาม อู้ ดอกใหญ่อยู่ แต่ว่าหั่นบ่งาม เอาไว้เป็นเชื้อค่ะ เอาไว้เป็นเชื้อ ตัวนี้ เพิ่นได้ปุ๋ยจากใบสน ฝนตกอยู่กะหั้นบ่หลายมื้อนี้ แห้ง แดด แดดแจ่มเลย อยู่แดดเลยนี่ เก็บเอาซะ เดี๋ยวเขาสิตายแดด โอ้ย เก็บช้าแหน่เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าหญ้า เฮาเก็บเพื่อบ่ให้เขาขาดค่ะพี่น้องจ้า ความสวยความงาม พ้อดอกน้อยๆ งามๆ กะบ่ได้เก็บให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าหยังติ อยู่ผู้เดียว โอ้ย มันนี่หั่น น้ำมันนะ หั่น หั่น เห็นบ่ เฮามาว่าหั่น เฮาบ่เห็นเขา ก็สิบ่งามแล้ว พ้อกลุ่มน้อยๆ งามๆ ก็บ่ได้เก็บให้เบิ่ง บ่ได้เก็บให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าอยู่ผู้เดียวในป่าลึก พ่อใหญ่ออกไปเอารถ ตอนนี้พ่อใหญ่เข้ามาแล้ว โอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่ มันว่าตอนเฮามานะ เฮาบ่ได้เข้ามาเบิ่ง แล้วเฮาก็บ่ได้มาหลายมื้อแล้วหม่องนี้ เลยเป็นแบบอิ่มน้ำ พี่น้อง มีพี่น้องเอฟซีใหม่ถามมาว่า หญ้าเป็นต้นแบบนี้คือหญ้าคาบ้านเฮาบ่ ว่าคล้ายๆ นะคะ เป็นหญ้าคือหญ้าคาบ้านเฮาเลยค่ะ แต่ว่าสิต้นน้อยนะคะ บาดนี่เจ็บปวดคือหญ้าคาบ้านเฮาเลยค่ะ พี่น้องจ๋า นี่นะคะ ใบคล้ายๆ คือหญ้าคา เป็นคือหญ้าคาบ้านเฮาเลยค่ะ พี่น้อง นี่นะคะ ป่านี่ถ้าฝนตกดีนี่ ออกดอกใหญ่ดอกงามแล้วก็ออกหลายค่ะ กำลังตุปุติปิ ฝนตกกะตกบ่หลายค่ะ ตกกะตกบ่หลาย เห็ดกอดอกใหญ่ๆ พุ้นพี่น้อง พุ้น โอ้ย พี่อันนี้ พี่ แกงแซ่บค่ะ สาวสกลเก็บไปแกงหลายรอบละ เฮ้ เอ้ย แต่ดอกงามๆ เนี่ย ดอกแข็งคือหยังนี่เด้อค่ะ นะคะ เบิ่ง เฮามานะ บ่ย่างบ่ทั่วขนาดอยู่ติดหนทาง มาปะเข้าทางอื่น เข้าทางอื่น บ่ได้มาหม่องนี้ เน่าถิ่มหลายค่ะ ค่ะ หม่องพุ้นก็เน่าถิ่มหลายค่ะพี่น้อง เน่าถิ่มหลายเลย บ่ทั่ว ไปบ่ทั่วบ่ถึง จั่งซี้ก็ได้ จั่งซี้เฮาก็บ่เอานะคะ ให้พี่น้องได้เห็นนำนะคะ พูดบ่ ใหญ่งามๆ ทุลักทุเลเก็บเห็ดรอบนี้ เอาเก็บสานี่เด้อพี่น้องเอ้ย เกิดอยู่ในอันนี้ เอายาก เอายากค่ะ บ่อยากให้เพิ่นแตก อยากจะได้ดอกสวยๆ เก็บเห็ดตามออเดอร์คือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง ลูกค้าก็เริ่มมาหลายแล้วค่ะ แต่เห็ดนี่ติ ปีนี้มาไกลบ้านคักเลย ลูกค้านวดก็สั่งเห็ดนะคะ ลูกค้าบ่นวดก็สั่ง ลูกค้าประจำ ลูกค้าเก่า ลูกค้าใหม่ เพิ่นบอกต่อๆ เพิ่นก็บอกต่อๆ กันนะคะ อู้ พุ้นนะพี่น้อง ตรงนี้เฮาบ่ได้มา มึงเนี่ย มาแต่ว่าหาบ่ได้ย่างมาฮอดนี่จักเทื่อ เพราะว่ามาแล้วบ่ได้ บ่ได้ ก็เลยบ่ได้ค่อยได้เข้ามา โอ้ย ยมออกก็บ่ได้ดอก พุ้นนะเห็นบ่ ขอโทษขออภัยได้หลาย นี่สิละ บ่ให้ค่อยยม ยมมันก็บ่ได้งามพี่น้องเอ้ย โอ้ย บ่ได้ทายากันยุง เก็บจั่งซี้เก็บ โอ้ย มื้อนี้เฮามา เฮาก็สิกะสิไปหลายป่าอยู่นะคะ เพราะว่ามาป่าไกลบ้าน เฮาก็สิมาให้คุ้มแหน่ เฮาก็สิหาเบิ่งในหลายป่าที่เฮาเคยไป มื้อนี้ มื้อหน้าเฮาจั่งสิไปป่าที่ใกล้ๆ บ้านค่ะ มาป่าใหม่ เดี๋ยวเฮาพ้อแต่เม็ดบุดดาแม่น โอ้ย พี่น้องเอ้ย ข่อยขาสั่น ข่อยพ้อเห็ด ข่อยก็แล่น ข่อยพ้อเห็ด มาพ้ออัน สิ่งบ่อยากพ้อพี่น้อง เบิ่ง เห็นบ่ นั่นตัวดำๆ น่ะ เพิ่นอันอิ่ม เพิ่นอิ่ม เพิ่นอิ่ม สัตว์มีพิษนะคะ ชนิดนี้ ชนิดนี้มีพิษค่ะ ฮกอูรุมค่ะ เห็ดก็อยู่ไกลๆ นั่นพี่น้องเอ้ย
Svart huggorm.
ฮกอูรุมมีสองสีนะคะ สีดำกับสีอัน ออกแบบจั่งใดล่ะ บ่ดำ
Nej.
ฮะ
Det är en snok.
อะไร สนุก อ๋อ พ่อใหญ่เบิ่งผิดค่ะ สนุกค่ะ สนุก
En nätt snok. Nu när man går fram här och tittar, kom så här. Så ser du fläckarna på huvudet.
อ๋อ
Ja, han har käkat rejält.
นี่นะคะ มันมีอันนั้นอยู่คอนะคะ เอ้ย พี่น้องเอ้ย ป๊าด อิ่มคัก ไปบ่เป็นเลย มาป่าใหม่แล้วนะคะ เอ้ย ขาสั่น ขาสั่น ป่านี่เขาเจ้าตัด เจ้าตัดป่า อากาศเหมือนฝนจะตก ขอให้ตกลงมาเยอะๆ นะคะ โอ้ย มาป่านี่นั่น สกปรกคัก เนี่ย เศษไม้ โอ้ย เห็ดก็ออกอยู่ แต่หันแห้ง ว่าเขาเจ้าตัดไม้ แต่ขี้ฝุ่น ไปทำความสะอาดเอาใหม่ ยมยมยมเอากะสกปรก แห้ง เห็ดแห้ง อู้ เสียดาย มื้อนี้เฮาก็เลยมาเบิ่ง ก็แห้ง นี่เสียดายค่ะพี่น้อง ยุง มีคนมาเอาก่อนเราแล้วพี่น้องเอ้ย ลิงงอนค่ะ ป่าลิงงอนค่ะ ผลไม้ป่า เขาเอาไปทำแยมนะคะ ภาษาสวีเดนเรียกลิงงอนนะคะ แต่ภาษาอังกฤษสาวสกลบ่ฮู้เด้อพี่น้อง โอ้ย ฮอยเขาเจ้ามาเอาค่ะพี่น้อง หลายค่ะ อันนี้ก็เน่าค่ะ ฮอยคนมาเอาไปก่อนแล้ว เฮาบ่ได้เข้ามาโดนละ มื้อนี้เฮาก็เลยเข้ามาค่ะ โอ้ ผลไม้เยอะมาก โอ้ย ได้มองเทื่อละดอก เทื่อละดอก เขามาเอาไปก่อน อันนี้เหลือตาเขา เขามาเอาน่ะเป็นหมู่บักใหญ่ โอ้ย ยุงกับพ่อยุงพี่น้องเอ้ย นี่คือไม่สวย